อ๋อคือผมเจอพี่พลจากคลิป YouTube ตอนนั้นสอบกองทุนพอดีครับ <laughs> ที่เป็น FTMO vs MFF อันนั้นอะพี่ น่าจะเหมือนหลายคนครับก็ตามพี่พลมาแล้วทีนี้ก็ คือปกติผมไม่ได้ day trade ขนาดนั้นนะเห็นแล้วไปส่องพี่พลเห็น day trade ก็เลยแบบชอบแบบอยากลองบ้างเห็นพี่พลเทรดแบบ 5-6 นาทีปิดเงี้ยแบบโอ้ไอดอลนะ ครับก็เลยแบบมาตามพี่พลเจอจากอันนั้นนะครับก็มีพยายามแกะอยู่ครับแต่ว่า แกะไม่ออกดูงงว่ามีมาตามอยู่เรื่อยๆแล้วก็เลยสงสัยก็เลยแบบอยากรู้เทคนิคพี่พลอะไรเงี้ยก็เลยเรียนคือผมแอบไปฟังแบบพวกสัมภาษณ์เก่าๆที่พี่พลลงใน YouTube นะครับแบบนักเรียนคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเขาพูด คือพูดออกมาคล้ายๆกันได้ผมก็เลยคิดว่าไม่ถ้าพี่พลไม่เตรียมก็ต้องแบบสอนดีจริงๆอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่าเตรียมเพราะแบบไปส่องหน้าเพจพี่พลแบบลงทุกไม้ทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเห็นพี่พลแบบทำได้ทุกวันนะครับก็เลยแบบสนใจ ก่อนหน้านี้ก็เทรดเป็นน่าจะเรียกว่าสวิงครับไม่ได้ day trade ขนาดนั้นคือเจอจุดกับตัวเห็น divergence อะไรเงี้ยก็เข้าซึ่งส่วนใหญ่มันจะกลายเป็นสวนนะพี่พลอันนี้คือปัญหาใหญ่เลยครับ บางทีเห็นเป้านี้แบบมั่นใจว่ามันลงแน่ก็ไปอัดอัดอัดแล้วก็กลายเป็นเจ๊งอะไรเงี้ยครับทั้งที่มันแบบถ้า MM ดีๆอาจจะไม่แพ้อะไรเงี้ยก็คือปัญหาใหญ่ครับ ตอนนี้เลยที่แบบก่อนมาฝึกกับพี่พล ก็คือรู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เทรดแบบเหมือนค่อนข้างวัดดวงนิดนึงครับแบบพอเจอของพี่พลก็คือแบบได้ฝึกเป็นระบบ แบบค่อยๆกำหนดความเสี่ยงอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นรูปธรรมชัดเจนว่าเทรดแบบนี้จะได้เป็น record เป็นสถิติอะครับก่อนหน้านี้ก็คือไม่เคยจดแล้วมันก็แอบมั่วๆนิดนึงพอฝึกกับพี่พลก็รู้สึกใจเย็นขึ้นแล้วมันก็ รู้สึกมีความหวังขึ้น ผมรู้สึกว่ามันช่วยเยอะตรงที่บางทีเหมือน ถ้าเราไปเรียนที่อื่นบางทีเหมือนเขาไม่ได้มาจี้เราก็ทำแบบอาจจะไม่ได้มีวินัยมากอะไรเงี้ยครับพี่พลแบบไม่ได้ทำการบ้านหรือว่าบางทีก็ ทำแล้วก็เหมือนแบบเอาไปใช้เลยไม่ backtest เงี้ยครับแต่พอเป็นของพี่พลก็คือเหมือนโดนบังคับให้ backtest อะครับ <laughs> ก็คือโดนบังคับเลยทีนี้มันก็ทำให้รู้ว่าแบบ อย่างเงี้ยมันใช้ได้แน่อะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ก็คือพอไปเรียนที่อื่นก็แบบเอาไปใช้เลยก็มีหวดได้ก็ดีใจพอไม่ได้ขึ้นมาก็แบบก็ down อย่างเงี้ยแต่ของพี่พลคือรู้ตั้งแต่เริ่มเลยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันดีอะครับพี่พลแบบมันเปลี่ยนตัวเองได้ หลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องแบบใจกล้าไปหน่อยพี่พลแบบชอบอัดทีนี้มันก็ down แบบเวลาเสียก็ down เวลาได้มันก็ดีใจอย่างเงี้ยพอมาเรียนกับพี่พลเหมือน มันรู้ว่าเทรดสั้นมันมีโอกาสทุกวันเงี้ยครับคราวก่อนมันชอบกลัวตกรถพอนี้เห็นโอกาสเยอะก็เลยแบบคุมความเสี่ยงได้ก็เลยคิดว่าแก้ได้เรื่องแบบ MM ได้ดีขึ้นเยอะ คือคิดว่าของพี่พลคือสอนตั้งแต่เริ่มอะครับซึ่งเป็นเนื้อหาเป็นการเทรดในสไตล์พี่พลที่พี่พลแบบไม่กักอยู่แล้วแบบเรียนเท่านี้คือเทรดได้เท่าพี่พลแน่แต่ปัญหาคืออาจจะต้องฝึกเยอะไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วมันได้เลยของพี่พลคือ เหมือนโยนเนื้อหามาแล้ว บังคับให้เจอหน้างานจริงเลยครับแบบไป backtest อย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบสอนในเนื้อหาเงี้ยแล้วก็แบบเจอหน้างานแล้วแบบเอามาให้พี่พลตรวจก็คือแบบโหดโหดแบบคูณสอง ครับก็คือคิดว่าดีครับที่แบบบังคับให้ทุกคนแบบต้องลุยแบบบางทีเรียนเฉยๆมันก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ครับ คิดว่าทำได้ครับเพราะว่าเหมือนของพี่พลเป็นเทรดสั้นก็เหมือนแบบเราทำงานเป็นรายวันเงี้ยบางทีเทรดยาวเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสทุกวันสำหรับคนที่เป็น full time บางคนอาจจะต้องแบบต้องการ cash flow อะไรเงี้ยครับ ของพี่พลคือแบบจบงานเร็วแบบรู้ผลวันนั้นเลยไม่ต้องรอเยอะครับซึ่งคิดว่าเอาไปใช้ได้แน่นอนครับแต่ว่าอาจจะต้องฝึกเยอะครับแต่คิดว่าความรู้เท่าที่มีเนี่ยใช้ได้แน่นอนจริงๆถามว่าใช้งานได้เลยไหมผมว่าใช้ได้เลยครับแต่ว่าอาจจะมีแบบถ้ามาเรียน coaching กับพี่พลคือพี่พลจะเสริมให้มันคมขึ้นหมายถึงว่าเห็นปัญหาของเราซึ่งเราอาจจะไม่เห็นครับ มัน คือมันจะแตกต่างตรงนี้ผมว่าแบบตอนฝึกตอนจดสถิติมาพี่พลจะช่วยแก้ว่าของเรานิสัยแบบนี้แก้ยังไงดีอะไรเงี้ยซึ่งมันดีกว่าเรียนวิดีโออย่างเดียวแน่นอนครับแต่วิดีโออย่างเดียวก็พอ ก็กดดันเหมือนกันครับวันแรกที่ส่งนี่ก็รู้สึกการบ้านแอบมั่วๆโดนพี่พลบ่นตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้าก็โดนบ่น ก็แต่ว่าแบบรู้สึกว่ามันดีนะครับที่แบบมันได้เห็นจุดบกพร่องชัดเจนอะแล้วพอเห็นแบบเพื่อนเขาทำกันได้ดีมันก็เป็นแรงกระตุ้นมันทำให้เราแก้แบบไม่ต้องไปเสียเงินจริงก่อนพี่พลคิดว่า แบบเนี้ยมันดีมากเรียนคนเดียวมันอาจจะแบบไม่รู้ว่าตัวเอง อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเรียนเป็นกลุ่มมันก็ดีอีกแบบครับแต่ผมว่าจริงครับมันคือเข้าได้คมแล้วก็พุ่ง stop สั้นเนี่ยจริงเพราะว่า เห็นพี่พลเทรดแต่ละไม้ก็น่าจะเห็นในเพจแบบ <laughs> อัดเป็นร้อยหลอตเนี่ยคือถ้าทำไม่ได้แบบพี่พลผมว่ามันก็อาจจะอัดหลอตได้นะไม่เท่าพี่พลซึ่งวิธีการของพี่พลยังไงก็ทำได้ครับเรื่องนี้ มั่นใจ แต่ต้องฝึก ผมว่ามันพัฒนาตรง รออ่านโครงสร้างดีขึ้นนะครับมันเหมือนแบบเราโฟกัสถูกจุดพอโครงสร้างมันดีมันก็เข้าไปเทรดมันก็ง่ายขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกว่า แบบมันรู้เรื่องแบบ timing ว่าช็อตไหนเข้าแล้วมันอาจจะพุ่งอะไรเงี้ยมันรู้เยอะขึ้น ครับคิดว่าดีขึ้นเยอะอยู่ครับอ๋อจริงๆมี แอบไปสอบตั้งแต่เรียนแรกๆครับแต่ว่า <laughs> มันได้ประมาณ 7-8% ทีนี้ก็อยากผ่านวันนั้นเลยไปอัดตูมเดียว <laughs> ก็ตกครับก็เลยมาสอบอีกทีหลังเรียนนะครับก็ประมาณ 4-5 วันก็ผ่านครับแต่ตอนนั้นตลาดอาจจะเป็นเทรนด้วยคือแต่วิธีของพี่พลถ้าหน้าเทรดมันมาแบบเดียวก็ผ่านผมคิดว่ามันไม่ได้นานครับถ้าเทรดแบบถูกจริงๆอ๋อมีพอร์ตแสนเหรียญของ MFF กับ The Fund ครับ2พอร์ตครับ ก็พี่พลก็เป็นคนจริงจังครับ <laughs> คือพี่พลแบบจริงจังซีเรียสแต่ว่าพี่พลเป็นคนแบบจริงใจมากๆเวลาสอนเนี่ยคือไม่กักเลยแล้วก็จี้แบบตั้งใจสอนแบบพี่พลพลังงานเยอะจริงครับสอนแบบวันแรกก็ปาเป็น10 ชั่วโมง <laughs> คนเรียนยังไม่ไหว แต่พี่พลแบบ คือพี่พลเก่าอะครับแบบหมายถึงว่าบางไม้อะแบบอาจจะงงพี่พลเข้าได้ไงวะอะไรเงี้ยครับแต่พี่พลแบบ คือเก่งเก่งเรื่องเทรดสั้นจริงๆครับ คือถ้าใครอยากสนใจเรื่องเทรดสั้นก็ต้องพี่พล ครับคือจริงๆส่วนตัวผมก็ก่อนหน้านี้ก็เรียนมาหลายที่ครับถ้าให้พูดตรงๆคือแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังจับต้องไม่ได้เพราะเราอาจจะไม่ได้ฝึกไม่ได้ backtest มันมากพอแบบไม่ได้มีใครมาจี้เราไม่บังคับหรือว่าบางทีก็เอาไปเทรดเราก็ไม่รู้จะถามใครอะ แต่อย่างพี่พลนี่คือ พี่พลน่าจะทักมาถามนักเรียนก่อนนักเรียนทักไปถาม <laughs> คือพี่พลแบบจี้จี้เยอะอะครับแบบซึ่งมันดีครับแบบมันทำให้ เรียนแล้วมันได้ผลแน่นอนครับแบบถ้าฝึกมีเวลาฝึกอย่างเงี้ยเพราะว่า คือของพี่พลแบบเน้นให้ลุยหน้างานแบบมีสถิติแบบรองรับหมายถึงว่าสมมุติเราจะพอร์ตสอบพอร์ต fund อย่างเงี้ยครับมันก็จะ มี Excel ลงกรอบทุกวันว่าอย่างนี้อย่างนี้คือสอบผ่านเดือนนี้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งที่อื่นอาจจะไม่ได้ชัดเจนอย่างเนี้ยของพี่พลคือบังคับทำรับประกันว่าแบบพัฒนาแน่นอนอยาก ให้มาลองอะครับแล้วน่าจะรู้ว่าเป็นยังไงแบบไม่ผิดหวังแน่นอน